รำวงย้อนยุคร่วมสมัยมาแล้วจ้า
ไอชิไอชิ พอสร้างเหมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบน
กระรอกเชิญยิ้ม
แล้วเดินแอนออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขียสายกระโปรงไปมาในจังหวะสามชาดูแล้วน่าสุขใจ เลยโดดเข้าร้องเพลงรำวง เจ้าหอยโข่งคล้องพวงมาลัย เจ้าอึ่งอ่างนางหัวเราะชอบใจเจ้าคังคกมันใจเลยโดดลงไปเต้นโซน
โจโจ้ โจสายัน
โอโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน ยิ่งร้ายชายร้อนหยอกย้อนกันปีปน
สายหัวหน่อย
กอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ โอเราจ๋าได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอตายแสนเดือน
นกวนิดา
เพื่อน
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาละเมจิตใจหนูหายวับพอหนูเผลอนอนหลับจนย่องมาจับมาจูบมากอด หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนแล้วลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอด
ลูกสอง
พอหนูจะยิงโจรกับวิ่งเข้ามากอดจูบหนูดังฟอดและดบลงหลังเรือนไป ใครอะ ไม่ใช่เข้ามาก่อน
ขาว เออฉันธนาที่รักหลุยชวนชื่น
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
เด็กชวนชื่น
นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า
ดมดม
จำเนื้อได้เปล่า
ถึงคนชื่อชันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ
ท่อนต่อไปว่าไง
เรียบร้อย
หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพล้ำตอบรักคุณมา
ผมเองก่อน
นมัสการหลวงนมัสการหลวงพ่อ
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมามาสีข้ามคลองว่ารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกันโน้นไก่โพนพี่ก็ไฟฟันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจและทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันว่ารักกันด้วยใจ เอานายกสมาคมตลก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อะไรฮะ
พิธีกรเข้ามาไหมรีบเข้ามาผมยังไม่ได้ร้อง
อ้าวเหรอฮะ
พี่ร้องเพลงอะไร
อยาก
อีแม่เอ๋ย
แล้วเมื่อกี้ขึ้นว่าอะไร
อีแม่เอ๋ย
ก็แค่นี้ก็พอ
อยากคุยมากกว่าฟังแล้วล่ะครับ นี่คือวงรำวงมาตรฐานรำวงชุดใหม่ล่าสุดเลยรำวงร่วมสมัยจากสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
เย้
นี่
ตลกตลกนี่
ตลกมากนะแล้วก็ใส่คือคักตั้งแต่เช้าเลยพักท่านนายกก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ
เดินทางไปประเทศสิงคโปร์แล้วครับเช้านี้
ก็ก็ไปแล้วไง
เอาไปแล้วนะฮะ
ไปไงแล้วจะถามทำไม
ไม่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 
คนละนายก
อย่าไปทำแบบนี้ให้เกียรติเขาหน่อย
ด้านข้างท่านนายกนี่คุณกระรอกเชิญยิ้มสวัสดีครับนี่พี่หลุยเชิญยิ้มด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็บ่อยครั้งที่คุณสายันนะครับแหมดีใจได้เจอครั้งหนึ่งพี่โจสายันด้วย
ขอให้คอเป็นอย่างนั้นตลอด
ใช่นะคะข้างๆเพื่อนพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มนะคะแล้วก็พี่นกวนิดาสวัสดีค่ะ
ดีใจที่วันนี้ทุกคนมากันอัปเดต
ยืนคู่กันเหมือนโยมมาอุปถากหลวงพ่อไงไม่รู้
นะฮะวันนี้อยากจะถามเกี่ยวกับกิจกรรมของตัวสมาคมด้วยนี่ได้ยินกันมาตั้งแต่ผมเด็กๆ แล้วว่ามีบ้านบ้านเมืองเรามีสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยและตอนนี้พี่ถั่วแรกเป็นนายกสมาคม
ใช่ครับอยู่
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงสมัยที่เท่าไหร่แล้วครับที่
อ๋อสมัยที่ห้าแล้วครับ
โอ้โห
สมัยหนึ่งก็สองปี
สองปีแล้วสิ
สิบปีแล้วครับ
ปีแล้วเรียกได้เป็นการยึดอำนาจอย่างถาวรเลย
ไม่ใช่การยึดอำนาจนะครับ
เป็นการเลือกตั้งนะครับ
เลือกตั้งมา
เพราะว่า
คือจริงๆคนอื่นไม่มีใครเขาบ้าอำนาจไงฮะ
สมัยที่ห้าแล้ว
วางใจนี่นี่นี่กิจกรรมเป็นไงฮะช่วงนี้ฮะ
ก็กิจกรรมที่แล้วแล้วมานี่เราก็พยายามหาเงินหาทุนหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอาเงินรายได้เข้ามาที่สมาคมใช่ไหมครับอันนี้ว่าเราทำกิจกรรมทุกอย่างทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราก็จะมีการโปรโมทการโฆษณาแต่กิจกรรมวันนี้ที่มาโปรโมทที่นี่และวันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมือนใครและไม่เคยใครมีทำมาก่อน
พิเศษ
ตั้งวงขึ้นมาใหม่เลย
เราตั้งวงขึ้นมาใหม่เลย
มันมันแปลกตรงไหนรำวงย้อนยุคเนี่ยเขาก็ทำกันทั้งรำวงร่วมสมัย
เขาย้อนยุคแต่เราร่วมสมัย
ใช่ใช่
นะครับ
มีสีสันยูนิฟอร์มชัดเจน
ถูกต้อง
สมาชิกมีเยอะไหมครับตอนนี้สมาคมนะครับ
ตลกตลกผมจะบอกสักนิดหนึ่งตลกจะต้องแบ่งเป็นสองประเภท
คือ
หนึ่งตลกที่เป็นสมาชิกของสมาคมคือทำบัตรถูกต้องนะครับของตามหลักของสมาคมกับตลกที่เป็นตลกแต่ไม่ได้เป็นสมาชิก
อ๋อนึกว่าแยกว่าเป็นตลกที่ไม่ตลก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นแล้วตลอดมีไหม
ตลก
ที่เป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิกครับ
ต
อนนี้มันมี
และกิจกรรมนี้ทำขึ้นเพื่ออะไรฮะเห็นว่าจะต้องช่วยหารายได้ให้กับศิลปินตลกที่เรียกว่าตอนนี้งานน้อยลงอ่ะ
ใช่ครับเมื่อก่อนนี้ตลกเนี่ยเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากที่สุด
คาเฟ่
คาเฟ่นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีคาเฟ่แม้แต่หมูกระทะก็ไม่มีแล้วแล้ว
มันกลายเป็น Starbucks Coffee
จะประมาณนั้นนี่คือการขาดรายได้ของสมาคมการขาดรายได้ของสมาชิกของตลกนะเพราะเราเป็นนายกสมาคมเนี่ยเราก็พยายามที่จะ
ดูแล
หาเงินทองเข้ามาอยู่ในสมาคม
งั้นแปลว่าจะได้ช่วยเหลือ
จะได้ช่วยเหลือ
ศิลปินตลกที่เรียกว่าอาจจะ
ไม่มีงานหรือว่าทุกพลภาพป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ผู้จัดหลงลืมไป
พี่เลนอยู่
พิการ
เออเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดีถามแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้รายได้ของเหล่าตลกเนี่ยค่ะไม่มีคาเฟ่แล้วมาจากช่องทางไหนบ้างรายการโทรทัศน์หรือว่าโชว์ต่าง
ๆรายการโทรทัศน์ก็จะเป็นตลกที่มีชื่อนิดนึง
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
พี่พี่ไม่มีชื่อ
เหรอ
อั
นนี้อันนี้มีชื่อแต่ว่ามีชื่อแบบแผ่วๆ
พี่นกนี่
มีชื่อแต่ว่าชื่อเบาหน่อย
ก็เพื่อดาอย่าคิดจะยิงมุกแข่งกับพี่เขา
ใช่
หนูขอโทษค่ะ
ที่มีงาน
หนูจัดเป็นตลกที่ไม่ตลก
ทางทีวีบ้างนะฮะแล้วก็งานอีเวนต์บ้างแต่ถ้าตลกลองลงมาหน่อยก็จะเป็นคอนเสิร์ตหลวงพ่อนะครับ
อะไร
คืออะไรครับงานวัดงานวัดให้พูดให้เกียรติหลวงพ่อนิดนึงนะครับ
เห็นเห็นว่าสมาชิกทั้งหมดเนี่ยมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีงานอย่างต่อเนื่องฉะนั้นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลที่ทางสมาคมและท่านนายกเนี่ยอยากจะทำรำวงร่วมสมัยขึ้นมาแปลว่าจะรับงานทั่วราชอาณาจักรเลย
ทั่วประเทศเลย
ใครจะจ้างได้บ้างเจ้าภาพงานประเภทไหนที่ถนัดไปแสดงเนี่ยฮะ
คือคือทุกประเภทนะครับถ้าเรามีผู้ว่าจ้างเราไปหมดไม่ว่าจะเป็นไม่เลือกงานหรอกครับนะฮะเราไปหมดนะครับ
ตัวแสดงเยอะกว่านี้นะครับนี่มาเพียงส่วนเดียวเท่านั้น
มีกี่คนวงนี้ทั้งหมดเลย
วงนี้ถ้านับเป็นร้อยก็ได้ครับแต่ว่าทุกคนจะว่างกันหมดทุกวันไหมเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกกันไปว่าใครไปได้บ้างใครไปไม่ได้บ้าง
ขออนุญาตชี้ไปที่ทีมงานด้วยว่าวันนี้มากันอีกหลายคนที่ไม่ได้เข้ามาวันนี้นะครับ
ตลกเป็นตลกไก่
มีคุณเชิญยิ้มอีกหลายคนเอาประกาศไปให้ทราบเลยเจ้าภาพทั่วประเทศไทย
ครับ
อยากติดต่อศิลปินตลกนะครับตอนนี้เขารวมตัวกันแล้วเป็นวงเรียกว่ารำวงร่วมสมัยติดตามมาได้นำโดย
ติดต่อได้ที่
ติดต่อยังไงฮะหมายเลข
ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
ศูนย์แปดเก้าเบอร์ผิดนั้นมุกเล่นมุก
พี่กันลอกเลขนำหมู่มือถือนี่เขาไปถึงเก้าแล้วฮะศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับ
เอาตามนี้
อีกทีนึงนะครับ
นี่
ศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งติดต่อได้ที่คุณอีท
นี่
แล้วมีอะไรไหม
เยี่ยม
แนะนำครับเป็น วี ซี ดี และ ซี ดี คาราโอเกะ
ครับใช่
อ่า
รำวงย้อนยุคร่วมสมัยของเรานี่ทำเป็นซีดีออกมาให้ท่านได้ชมกันแล้ว
นี่
ครับ
ลงทุนกว่าห้าร้อยบาท
โอ้โห
แต่ละเพลงแต่ละเพลง นะ
ห้าหมื่นบาทต่อเพลง
เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
ห้าหมื่นต่อเพลง
อ่าขอบพระคุณมากๆวันนี้มาร่วมสนุกกันแล้วก็สร้างสีสันให้กับเช้าข่าวชัดโซเชียลด้วยนะครับขอให้มีงานเยอะๆครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับข
ครับ
ะทิ้งท้ายช่วงนี้ไปด้วยเพลงรักข้ามคลองค่ะ
อบคุณครับ รักข้ามคลอง
อีแม่อีแม่ไปไหนอีแม่
อีแม่ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเรามาช่วยกันร้องกันแล้วกัน
อ่าได้
คนละท่อน ได้ครับ อย่าลืมหางานพวกเรานะเจ้าภาพ เออจ้า บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที หือมามาซีข้ามคลองมารักกันรักกัน
ทางนี้ดีกว่า
น้องอยู่ฝั่งกระโนนไก่โพนพี่ก็ไฟฟันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
กี่ฮื้อเนี่ย
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองยอมห่างไกล
นับเป็นสิบฮื้อ
รักมาปากกุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งกระโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี